มีค่ารักษาพยาบาลแบบเหมาจ่ายแล้ว 5 ล้าน ควรจะมี PA อีกหรือไม่คะ เรามาทำความเข้าใจกับคำว่า PA คำว่า PA ในนิยามของประกันนั่นคือประกันอุบัติเหตุนะ ประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคล ถ้าถามตัวออนเองแล้ว ก็ต้องตอบว่าควรมีในฐานะคนเป็นคนขายประกันเนาะ ทีนี้เรามาดูกันว่าเอ๊ะทำไมควรมีเพราะอะไร ครอบคลุมอย่างไร การที่เรามีประกันอุบัติเหตุในรูปเล่มของค่ารักษาพยาบาลแบบเหมาจ่ายก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ว่ามันมีเงื่อนไขข้อจำกัดในเรื่องของมันจะจบภายใน 24 ชั่วโมง หมายความว่าหากเกิดอุบัติเหตุ คุณต้องทำการรักษาตัวเป็นผู้ป่วยนอกภายใน 24 ชั่วโมง แต่ถ้าแอดมิดในอุบัติเหตุครั้งนั้นก็จะเป็นในส่วนของการรักษาพยาบาล แต่ทีนี้ในส่วนของ PA หรือว่าประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคล แม้ว่าคุณเกิดเหตุผ่านไป 2-3 วัน แต่ยังทิ้งร่องรอยโรคฟกช้ำดำเขียวหรือร่องรอยตาแดงจากเศษฝุ่นเศษเหล็กเข้าตาอยู่ เราสามารถที่จะไปยื่นบัตรเพื่อที่จะแสดงเจตจำนงกับทางโรงหมอโรงแพทย์ ว่าเกิดอุบัติเหตุและเราเนี่ยมีประกันอุบัติเหตุครอบคลุมอยู่ เมื่อแพทย์วินิจฉัยว่า อาการนี้เกิดจากการเกิดอุบัติเหตุจริงๆ ก็จะได้รับการรักษาเป็นอย่างดีจากทางแพทย์ แล้วถ้าหากแพทย์นัดล้างแผลหรือทำนัดเพื่อตรวจอาการ ดูอาการอีกครั้งหนึ่งก็จะได้รับการชดเชยในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลจากการเกิดอุบัติเหตุครั้งนั้น ซึ่งจะต่างจาก อุบัติเหตุจากกลุ่มของค่ารักษาพยาบาลที่จบภายใน 24 ชั่วโมง เมื่อมีการนัดล้างแผลเราก็ต้องจ่ายเองอีกครั้งหนึ่ง นั่นคือเราก็ต้องจ่ายเอง นั่นคือจุดแตกต่างเนาะ มันจึงเป็นเหตุที่ว่าสมควรที่จะมี เพราะนิยามของประกันมีแล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าตอนจะใช้แล้วไม่มี และประกันดีๆ มีออนดูแลนะ